สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ ตอนนี้ก็โอ้ย มาแล้วเข้ามาแล้ว นะโอ้ยนั่งเนาะ เดี๋ยว มาในชุดสวยงาม ตกลงเป็นหยังน่ะนะ อ่ะเดี๋ยว เอ้ย ปุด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  ปุดปุดปุด ไปดูพี่โถที่ โถอยู่ไหนน่ะ ดูนางดูนางดูนาง ดูนางทำ เห็นปะนะ ดูนางเล่น ฮะ เราต้องมีของรางวัลแรกหน่อย ทำไมก่อน ตกลงเป็นหมูหรือเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยแต่งตัวมันสวยๆหน่อย นี่ดูนางดูนางดูนาง นางไปเล่นกับพี่โค้งมานางหิวน้ำ อย่าเพิ่งถอดถอดยังบ่ได้ ไหนนะขาเนี่ย ขาเนียนๆโอ้ย เอาอย่างไหนเอาอย่างไหนเอาอย่างไหนถอดได้บ้างนะ พวกนายพี่โถก็อยู่ข้างนอกเด้อ มานี่แล้ว โอ้ยนางสาวกี่ค่อย วันนี้เป็นหมูนะหมูคือยังบ่เนี่ยนะเพื่อนนาเพื่อนบ่นะ นาหมู จะไปหาพี่โถแล้ว โถเอ้ยเล่นกับพี่โค้งหน่อยเร็วกินหน่อยเร็ว กินมาแล้ว ของหลอกล่อนางซะหน่อยนึง ไปแล้ว เป็นหมูเป็นหยังเนี่ยมือนี้คือซ่องกันนั่นแท้ นี่นี่นี่ดูนางดูนางดูนางทำ เดี๋ยวหมูน้อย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  แสดงว่าหิวน้ำใช่ไหม เดี๋ยวเอาน้ำแข็งให้กินเด้อนี่รับรองอร่อยเหาะ ขอบอก พี่โคก็จะเข้ามาหาพี่กิ เพราะว่าพี่กิอยู่นี่ เดี๋ยวนางชอบกินน้ำแข็งเดี๋ยวน้ำแข็งให้นางก่อน เอามา นี่กินน้ำแข็งให้เขาดูหน่อยดิ อะไรไหม นี่ไป นี่ เอาน้ำแข็งนี่ เอา เอาเร็วเร็วเร็ว กิ เอาเนี่ย น้ำแข็งเนี่ย เออ นางชอบกินน้ำแข็งเด้อ เห็นไหมนะ โอ้ แสดงว่าวันนี้ เอ้า แม่นสิมาติ คืออารมณ์เสียแต่มื้อนี้ เล่นนำก็บ่เล่นนำ โอ้ย ลูกสาวข่อยเนาะ มื้อนี้ เอานี่เอา บ่สน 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 ไปแล้วนางไปแล้ว ปุ่นน่ะ สำรวจ ตรวจตากัน โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้เราเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย